สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันที่เก่าที่เดิมนะฮะแต่เวลาผ่านไป จากตรง ที่เรามาถ่ายที่ตรงนี้นะที่ตรงลานสวนตรงที่บ้านนะครับที่ขอนแก่นนี่ นับเนื่องมา จนถึงวันนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งเดือนเศษๆแล้วมากกว่าครึ่งเดือนแล้วนะที่เราไม่ได้กลับมาพบกัน ก็ห่างหายไปนานไปที่นครพนมสักครึ่งเดือนเลยแล้วก็พอดีมีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ถ่ายทำนิดนึงก็เลย เอ่อไม่ได้ถ่ายทำนะครับ ก็กลับมาอีกทีหนึ่งวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับจะเที่ยงแล้วนะอากาศยังเย็นสบาย เขาบอกว่าพายุฤดูร้อนหรือว่าอากาศหนาวกำลังจะมาอีกซึ่งก็น่าจะจริงนะครับเมื่อวานนี้ร้อนตับแลบเลยอยู่ข้างนอกไม่ได้ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็เปิดแอร์นะครับเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับร้อนมากนะร้อนจนแบบหืมอาบพออาบน้ำมาเสร็จนี่เหงื่อออก <laughs> ตามตัวเลยเอาขนาดนั้นแหละ วันนี้อากาศเย็นแต่เช้าแล้วก็เที่ยงแล้วนี่ก็ยังเย็นสบายอยู่สามารถมานั่งตากแดดได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะพูดสรุปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าในห่วงช่วงที่ผ่านมาที่ผมหายไปนั่นก็ติดตามข่าวสารฟุตบอลทั้งฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศอยู่นะครับเรื่องวุ่นๆของฟุตบอลไทยก็มีอยู่นะครับก็คอยติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านท่านที่ได้ข่าวได้อะไรนะครับพวกนี้ก็ ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเบื้องลึกเบื้องในนั้นเป็นอย่างไรนั้นผมไม่ทราบนะครับผมก็ได้ติดตามข่าวเหมือนกันเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยอยากจะไป ยุ่งเท่าไหร่นักนะครับผมก็จะติดตามพวกข่าวสารซะมากกว่านะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติเป็นนิสัยของผมอยู่แล้วที่ไม่ได้เป็น กูรูทางด้านบอลไทยเท่าไหร่นักหรือว่าไม่ใช่กูรูทางด้านฟุตบอลต่างประเทศด้วยแต่ว่า พูดถึงว่านำข่าวสารการแข่งขันหรือว่าอะไรต่างๆมานำเสนอกันนะครับ ก็เป็นตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ มาพูดถึงมาพูดถึง ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งนะของอังกฤษนั่นก็คือทีมฟุตบอล สโมสรลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้โอ้โหจากตอนแรกที่มีลุ้นแชมป์กันอยู่เกือบจะทุกถ้วยนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่ถ้วยเดียวนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่ถ้วยเดียวถ้วยแรก แรกที่กระเด็นหายไป นะครับ จากลิเวอร์พูลก็คือถ้วย เอฟ เอ คัพนะฮะหายไปตั้งแต่แพ้พรีมัสนะครับ เอออันนั้นพลีมัธอากายนะครับตอนนั้นเป็นทีมที่ต่ำชั้นกว่านะครับกระเด็นตกรอบไปนะครับหายไปแล้วหนึ่งถ้วยก็ยังเหลืออยู่อีกสามถ้วยก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกคัพ นะครับต่อมาก็มาโดนปารีสแซงต์แชร์แมงเขี่ยตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็หายไปอีกหนึ่งถ้วยนะครับก็จะเหลืออยู่แค่เมื่อคืนนี้ยังเหลืออยู่ถ้วยหนึ่งก็คือคาราบาวครับหรือว่าลีกคัพกับพรีเมียร์ลีกนะครับ ปรากฏว่าเมื่อคืน หายไปอีกหนึ่งถ้วยครับลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพนะครับก็คือทาง ลิเวอร์พูลลงทำการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกับ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเมื่อค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบ้านเราหรือว่าตอนหัวค่ำของที่อังกฤษนั่นนะครับก็ตกรอบไปด้วยการ ชัยชนะของนิวคาสเซิล ชนะลิเวอร์พูลไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ ลิเวอร์พูลนั้น เล่นแบบว่าเรียกว่ายังไงล่ะเรียกว่าแบบหมดแรงในขณะที่อีกทีมหนึ่งกระหายชัยชนะนะครับนิวคาสเซิลไม่เคยได้ แชมป์ในระดับเมเจอร์ของอังกฤษหรือว่าของยุโรปมานานมากแล้วเจ็ดสิบปีนะครับนับจากครั้งล่าสุดนะฮะถ้าจำไม่ผิด ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็คือเจ็ดสิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาได้เมื่อวานนี้แหละครับนั่นแหละก็เป็นเมเจอร์ที่ห่างหายไปเจ็ดสิบปีแล้วก็กลับมาได้เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลหายไปทั้ง เอฟ เอ ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ลีกครับตอนนี้เหลืออยู่ถ้วยเดียว คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ถ้าถ้าจะให้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมว่าลิเวอร์พูลมาในฤดูกาลนี้การคุมทีมหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วคุมทีมด้วย เจอเกนคล็อปแล้วก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เป็น อาร์เนอร์สล็อตเข้ามานี่ แฟนบอลส่วนใหญ่ก็ยังพากันนึกว่าอาร์เนอร์สล็อตนี่คือใครกันแน่นะครับอาร์เนอร์สล็อตนั่นคือใครกันแน่การเข้ามาของอาร์เนอร์สล็อตนั้นเป็นการที่แบบว่าแฟนบอลก็ยังสงสัยอยู่จนเมื่อการแข่งขันผ่านไปสักระยะหนึ่ง เป็นที่ ต้องตาต้องใจของแฟนบอลทั่วโลกแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหนือความคาดหมายมากสักทีเดียวขณะที่ว่าในรอบ league phase ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็มา เข้าไปสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปเจอปารีสแซงต์แชร์แมงก็โดนปารีสแซงต์แชร์แมงเขี่ยตกรอบนะครับ ในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่านะผมคิดว่าในช่วงที่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาครั้งแรกเนี่ย บรรดาทีมต่างๆเนี่ย เขายังไม่สามารถจับทางได้เขายังไม่สามารถจับทางได้พอเล่นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มแผ่วแล้วก็จะเริ่มแผ่วแล้วทีมนั้นก็สามารถจับทางได้ทีมนี้ก็สามารถจับทางได้แต่อาร์เนสล็อตก็จะมีมุกใหม่ๆมีแท็กติกใหม่ๆออกมาก็พอเอ่อกล้อมแก้มกล้อมแก้มไปได้ชนะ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 เสมอชนะแพ้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเกมฟุตบอลตอนนี้ผมเข้าใจว่านะแม้กระทั่งเล่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้ก็ยังแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นนัดชิงชนะเลิศถ้าชนะก็ได้แชมป์ไปแล้วแต่ว่าแพ้ก็เป็นของนิวคาสเซิลอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็เข้าใจว่าน่าจะหนึ่งก็ นักเตะถึงแม้ว่าจะมีการ rotation หมุนเวียนกันก็แล้วแต่นี่ เหมือนกับว่าทีมจริงกับทีมสำรองเนี่ยมันแทนกันไม่ได้จริงๆดูได้จากนัดที่เจอกับพลีมัธอากายก็แล้วกันตัวจริงหายไปเพียบพอเอาตัวสำรองลงขนาดแม้กับทีมต่ำ ต่ำลีกลงไปกว่าอีกเนี่ยนะ ก็ยัง แพ้ตกรอบเอฟครับเอาให้ง่ายว่าขนาดนี้แหละนะก็นี่นี่ทีมในระดับพรีเมียร์ลีกด้วยกันกับนิวคาสเซิลนี่ไม่ ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใจเท่าไหร่ที่ลิเวอร์พูลพ่ายไปเพราะว่าเกมฟุตบอลมันพลิกกันได้เป็นไปกันมา ลิเวอร์พูลก็ตามที่บอกนะครับผมว่าตอนนี้หลายๆทีมเริ่มจับทางได้แล้วแล้ว พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เอ่อลิเวอร์พูล นำอาร์เซนอลอยู่สิบห้าคะแนนแข่งมากกว่าหนึ่งนัดคือแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลลงเตะ นัดที่ยี่สิบเก้าส่วนลิเวอร์พูลไปเล่นเอ่อลีกครับเพราะว่านัดที่จะแข่งเมื่อคืนนี้เขาย้ายไปแข่งกับแอสตันวิลล่าตั้งแต่ตอนกลางเดือนกุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็เลยเป็นว่า ลิเวอร์พูลที่แข่งยี่สิบเก้านัด อาร์เซนอลก็ลงแข่งนัดที่ยี่สิบเก้าเท่ากันกับลิเวอร์พูลและจากช่องว่างที่ก่อนแข่งเหลืออยู่เพียงสิบ ห้าคะแนนตอนนี้กลับมาว่าเหลืออยู่เพียง สิบสองคะแนนเพราะว่าเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชลซีทีมร่วมลอนดอนไปด้วยกันนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ช่องว่างจาก ลิเวอร์พูลนำอยู่สิบห้าคะแนนแข่งมากกว่าหนึ่งนัดกลายเป็นว่าตอนนี้แข่งเท่ากันแล้วนะฮะยี่สิบเก้านัดนะครับช่องว่างจากสิบห้าเหลือสิบสองนะครับเหลือสิบสองนะครับนั่นก็หมายถึงว่าลิเวอร์พูลยังมีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ในลีกถึงประมาณ สามถึงสี่ นัดนะครับ อาร์เซนอลถึงจะไล่ตามทันนะครับซึ่ง ตรงนี้ต้องบอกว่าตรงนี้ผมต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นผลดีของลิเวอร์พูลมากเพราะว่าช่วงนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเริ่มแผ่วแต่ว่ามันมีแต้มที่นำเหนือกว่าคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนั่น หมายถึงว่า ช่วงก่อนหน้านั้นนี่ ทีมคู่แข่งเนี่ย พากันรวนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มดิ่งลงเหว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 นานเลยจนหลุดออกไปจากสารระบบที่จะลุ้นแชมป์กลายเป็นว่าข้อดีทั้งนั้นลิเวอร์พูลเหนื่อยแน่ถ้าแมนซิตี้ไม่มี เอ่อ การดิ่งลงเหว คือหมายถึงว่าถ้ายังมีตัวสำคัญอยู่โรดี้อยู่อย่างนี้นะครับพอดีโรดี้เจ็บหายไปทั้งฤดูกาลอย่างนี้ฟอร์มตัวอื่นก็ดิ่งลงเอ่อดิ่งลงเหวเลยทีนี้มันกลายเป็นว่าช่วงนั้นจังหวะที่แมนซิตี้ดิ่งลงเหวนั้นลิเวอร์พูลก็ทำแต้มแซงขึ้นมาตอนแรกแรกยังบี้กันอยู่ดีๆอยู่เลยนะอ่าตอนจนตอนหลังนี่แทบจะเรียกว่าตอนนี้แมนซิตี้ก็ลำบากลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ อาเอ่อเชลซี นอตติงแฮมฟอเรสต์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะแย่งติดหนึ่งในสี่นะครับเพื่อลุ้นไปอยู่พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองนี่นะพื้นที่แรกเนี่ยนะผมว่า ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนี่จองแล้วก็จะเหลืออยู่อีกแค่สองทีมนั่นแหละสามสี่นั่นแหละที่จะมีโอกาสที่จะไปซึ่งไอ้สามสี่นี่มันมีหลายทีมตอนนี้อันดับสามตอนนี้เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์นะแล้วก็จะมีพวกบรรดาเชลซีเชลซีเมื่อคืนแพ้นะครับแล้วก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกนี้คะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเองนะไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนอย่างเงี้ยนะครับส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลอยตัวขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังไม่แน่นะครับเพราะว่าเหลือการแข่งขันอยู่อีกเก้านัดเหลือการแข่งขันอยู่อีกเก้านัด เก้านัดที่เหลือระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนี่ ผมก็ว่ามันเป็นผลดีที่ลิเวอร์พูลมีแต้มตุน มีแต้มตุนไว้เยอะนะฮะเขาเรียกว่ามีแต้มต่อนะทุกวันนี้ก็ มันโชคดีมากที่ลิเวอร์พูลการคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมาเป็นช่วงที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นตัวหลักเจ็บแล้วก็ฟอร์มดิ่งลงเหวอาร์เซนอลก็ตัวหลักเจ็บอย่างบูโกโยซาก้าอย่างนี้ นี่หายไปกองหน้าธรรมชาติหายไปหมดเลย <laughs> ต้องใช้กองหน้าเอ่อ ที่ไม่ใช่ธรรมชาติเท่าไหร่แต่ดันขึ้นมาแล้วก็แบบว่าถูๆไถๆชนะบ้างแพ้บ้างเสมอบ้างอย่างนี้มันทำให้แต้มหล่นหายของอาร์เซนอลแต่ว่าบางทีก็ก็กระตุ้นขึ้นมาตอนนี้ก็ ก็กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าโชคดีอยู่นะโชคดีที่ทีมเหล่านั้นอ่ะฟอร์มมัน drop ลงไปก่อนหน้านั้นทำให้ช่วงนั้นลิเวอร์พูลทำแต้มขึ้นมาตอนนี้มันมันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ตามที่บอก หลายๆทีมเขาจับทางลิเวอร์พูลได้แล้วก็นักเตะของลิเวอร์พูลนี่ก็เริ่มอ่อนแรงหมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วช่วงนี้ก็ต้องประคับประคองไปและเหลืออยู่ถ้วยเดียวลิเวอร์พูลเหลืออยู่เพียงถ้วยเดียวคือถ้วยพรีเมียร์ลีกเท่านั้นต้องประคับประคองทีมให้ได้ต้องดูกันนัดต่อนัดชนะกันนัดต่อนัดถ้าลิเวอร์พูลชนะได้ ในเก้าเกมที่เหลือเนี่ยนะชนะชักห้าเกมหรือหกเกมนี่แชมป์แน่นอนนะครับก็ตามนั้นนะครับเพราะว่ายังมีสิทธิ์แพ้อยู่อีก ถึงสี่นัดนะครับในเล่นมาทั้งฤดูกาลแพ้ไปเพียงนัดเดียวนอกนั้นก็จะมีเสมอ นะครับแล้วก็ชนะเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ต่อจากนี้เนี่ยงานไม่ง่ายแล้วนะสิบสองคะแนนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น ลูกไก่ในกำมือนะไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เพราะว่าอาร์เซนอลเขาก็ยังมีความหวังอยู่นะครับนะครับ นัดต่อไป ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับ เอเวอร์ตันนะครับผมวันนี้ขอกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนมาหอมปากหอมคอชิมลางกันก่อนเดี๋ยวผมจะมาติดตามแล้วจะต้องเอ่อผมจะเดินทางไปไกลอีกประมาณ หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรนะครับมากกว่า หนึ่งพัน กว่ากิโลเมตร มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ